อ้าวน่าจาก เฟชบุ๊ค นะกิจกรรมหมอเขียวแพทย์วิถีธรรมนะ คุณเติ้ล นิชา อ๋ออันนี้เอออันนี้ของอาจารย์อันนี้ของอาจารย์นะไม่ต้องไปแก้รัฐธรรมนูญแก้นิสัยเร็วๆของนักการเมืองเร็วๆก็พอแล้วนะอาจารย์ว่าจริงๆถ้าแก้อันนี้ได้นี่นะโอ้โห นักการเมืองที่นิสัยเร็วๆนะเฉพาะที่เร็วๆนะท่านดีอยู่แล้วก็ดีนะก็ส่งเสริมความดีไปส่วนนักการเมืองที่เร็วๆเนี่ยแก้นิสัยเร็วๆของนักการเมืองเร็วๆอ่ะพอแล้วนะ รับรองเลยทุกอย่างดีหมด ทุกอย่างจะดีหมดเลย นะไอ้แก้ที่คนไม่ต้องไป ไม่ต้องไปแก้ที่กระดาษหรอกแก้ที่คนขนาดพระพุทธเจ้าตรัสมานี่ดีไหมอ่ะศีลห้าศีลแปดศีลสิบจุลศีลมัชฌิมศีลมหาศีลดีไหมดีแต่ถ้าไม่ปฏิบัติดีไหมไม่ดี เห็นไหมล่ะก็พระพุทธเจ้าก็ตรัสมาแท้ๆเลยบัญญัติเลยมีในพระไตรปิฎกเลยอันที่ดีๆนี่เยอะแยะไปหมดเลยแต่ถ้าไม่ทำอ่ะดีไหมไม่ดี เห็นไหมล่ะถ้าไม่ทำมันก็ไม่ดีเลยบัญญัติเนี่ยบัญญัติให้ดีเนี่ยได้ถ้าทำอ่ะดีเลย แต่ถ้าไม่ทำไม่ดีแล้วคนเลวจะทำไหมล่ะ คนเลวก็ไม่ทำก็แค่นี้แหละคนเลวก็ไม่ทำ คนไม่ดีเขาก็ไม่ทำไม่ทำมันก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นก็นี่แหละแก้นิสัยที่ไม่ดีนั่นแหละให้มันดีขึ้นดีขึ้นอ่ะพอแล้ว รับรองเลยสมบูรณ์ นะอ้าว เฟชบุ๊ค กิจกรรมหมอเขียวแพทย์วิถีธรรมนะคุณเติ้ล นะนิชา ผีขนมเข้าสิงบ่อยมากค่ะว่างั้นโอ้ นะผีเข้าสิงชัดขนาดไหนล่ะขนาดต้องมันขนาดต้องไปกินเลือดเลยป่ะนะ นะภิกษุผีเข้าสิงเลยต้องไป โอ้โหผีเข้าสิงเลยต้องไปกินเลือดเลยนะกินผีกิเลสสิง อยากมาก <laughs> ความอยากมากสิง นะ เลยต้องไปกินเลยนะอยากมากอุปทานแรงมากก็เอาก็ไม่เป็นไรเอามันสิงก็พยายาม นะภาคเพียรใช้พระไปสู้กันแล้วกัน <laughs> ก็ดีนะรายงานมาก็นี่แหละพี่น้องเราก็อ่านจิตตัวเองได้นะว่าเอออันนี้เป็นผีผีกิเลส ผีกิเลสสิงครับเออผีกิเลสสิง ผีขนมเข้าสิงบ่อยมากค่ะนะต้องไปถามนักเรียนวิชารามด้วยนะเนี่ยสิงเท่าไหร่ยังไงนะเนี่ย เออ ผีขนมสิงแค่ไหนยังไงนะสู้ได้แค่ไหนอย่างไรเนี่ยต้องไปถามนักเรียนวิชารามด้วย อ้าวสู้ๆคุณจริยาวัตถุ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใจ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กับใจไร้ทุกข์ใช้กับตัวเองเมื่อวานเมาเห็ดอาการหนักมากค่ะ ใช้ใบรางจืดกับน้ำถ่านบวกใจไร้กังวลเลยรอดตายสาธุค่ะเอออ้าวดีนะ นี่ก็บอกต้องใจไร้ทุกข์ถูกแล้ว ใจไร้กังวลแล้วก็ใช้รางจืดก็ไปช่วยเลยดีขึ้นเลยนะอ้าวดี ล้างจืดก็ถอนพิษได้ดี คุณละอองดาว ปัสสาวะเป็นน้ำมหัศจรรย์จริงๆค่ะ หนูใช้เป็นยาสารพัดประโยชน์ แม้แต่สมัยที่ยังเลี้ยงผึ้งให้ผึ้งกินผึ้งยังงามกว่าผึ้งใครๆเงา ดีจนเพื่อนๆสงสัยว่า เป็นผู้หญิงแท้ๆทำไมเลี้ยงผึ้งได้งามกว่าผู้ชาย เคล็ดลับนี้ไม่สามารถบอกใครได้เพราะคนทั้งโลกเขารังเกียจปัสสาวะแม้แต่ผักและข้าวก็ยังงาม งามมากเหมือนคน ทางโลกที่ใส่ปุ๋ยยูเรียเลยค่ะกราบสาธุค่ะอ้าวก็ใช่ว่าเขามียูเรียธรรมชาติมีงานวิจัยด้วยนะว่าโอ้โห จะทำให้พืชงามกว่าปกตินี่สี่เท่าเลยมะเขือเทศมีงานวิจัยในต่างประเทศด้วยเลยนะนั่นแหละเขามีธาตุการรดน้ำธรรมดาพืชก็งามประมาณหนึ่งนะใช่ไหมก็ประมาณหนึ่ง รดน้ำปัสสาวะด้วยนี่โอ้โหงามขึ้นไปอีกเป็นสี่เท่าเลยแสดงว่าเขามีธาตุแตกต่างกันจากน้ำเปล่า นะมีธาตุที่แตกต่างกันอยู่ นะมีผลอยู่ อ้าวคุณ จาก ยูทูป หมอเขียวทีวี คุณวิลาวัน อาจารย์คะที่ยกตัวอย่างการกระทำความชั่วของเทวทัตที่ทำกับพระพุทธเจ้านั้นเทวทัตจะได้รับอานิสงส์นี้หรือไม่คะ ได้รับอานิสงส์อะไรก็ได้รับวิบาก เอาเทวทัตก็ต้องได้รับวิบากสิทำไม่ดีกับพระพุทธเจ้าความชั่วทำไม่ดีกับพระพุทธเจ้าเทวทัตต้องได้รับวิบากสิจะไปได้รับอานิสงส์ยังไงอานิสงส์แปลว่าประโยชน์นะอานิสงส์แปลว่าประโยชน์ นะ ไม่ได้รับประโยชน์สิได้รับโทษสิพระพุทธเจ้าก็หมดวิบากไป เทวทัตก็ได้รับโทษไป คุณสุทิน พระคุณสุจิน ขอถามอาจารย์ว่า มอดมาเจาะพื้นบ้านเราควรทำอย่างไรกับมอดคะอ่า ก็แล้วแต่นะถ้าจะให้มอดอยู่ก็ก็ออกไปก็ก็ถ้าจะให้มอดอยู่ก็อยู่เฉยๆนะก็อย่างนี้กันแล้วกันนะตอนนี้นะพระพุทธเจ้าตรัสว่าให้เอาสิ่งที่เป็นประโยชน์สูงนั่นแหละนะ บางครั้งบางคราวมันก็จำนน บางครั้งบางคราวมันก็จำนนนะอย่างพระพุทธเจ้าเทศไปครั้งหนึ่งหกสิบคนบรรลุธรรมหกสิบคนลาสิกขาหกสิบคนกระอักเลือดตายพระพุทธเจ้ายังต้องเอาเลยนะ ยังต้องเอาเลย ก็เหมือนกันนั่นแหละถ้าเราจะเอาอยู่ในบ้านเราก็จำเป็นต้องให้มอดเขาเป็นยังไงก็แล้วแต่ นะเราจะกำจัดมอดก็แล้วแต่เรากำจัดเองก็ได้ให้คนอื่นกำจัดให้ก็ได้มีวิธีไล่เขาได้ก็ไล่ไล่ไม่ได้จำเป็นต้องกำจัดก็ต้องกำจัดไปตามนั้นแหละนะจะทำเองก็ได้ให้คนอื่นทำก็ได้เรายอมเสียส่วนน้อยเพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่ นะเมื่อมันไม่สามารถได้ประโยชน์ที่บริสุทธิ์ทั้งหมดได้ต้องยอมเสียส่วนน้อยเพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่ อะไรก็ตามนัยยะเดียวกันหลักการเดียวกัน ใช้หลักการนี้ทั้งหมด นะเหมือนพระมหากษัตริย์ไทยที่ใช้กับประเทศไทยถ้า ถ้าไม่ยอมเสียส่วนน้อยเพื่อส่วนใหญ่มันจะเสียส่วนใหญ่ แต่ถ้ายอมเสียส่วนน้อยเพื่อได้ส่วนใหญ่จงยอมเสียส่วนน้อยเพื่อส่วนใหญ่ แต่ถ้าไม่เสียได้เลยมันก็ดีที่สุดใช่ไหมไม่เสียได้เลยก็ดีที่สุดแต่ถ้ามัน ไม่เสียเลยเนี่ยมันจะเสียทั้งหมด ก็ยอมเสียส่วนน้อยเพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่ที่พระมหากษัตริย์ไทยท่านบางทียังยอมเสียดินแดนเพื่อรักษาส่วนใหญ่ไว้ก็ หลักการเดียวกันเท่านั้นนะ นี่แหละใช้หลักการเดียวกันนี้ หรืออื่นๆอื่นๆนะเรายอมเสียส่วนน้อยเพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่ ถ้ามันได้ประโยชน์เต็มร้อยเลยไม่เสียเลยได้ก็ดีแต่ถ้ามันจะเป็นต้องเสีย ให้เสียส่วนน้อยเพื่อส่วนใหญ่ถ้าการไม่ยอมเสียส่วนน้อยนั้นจะเสียส่วนใหญ่ ให้ยอมเสียส่วนน้อยเพื่อรักษาส่วนใหญ่ไว้ หลักการนี้ <coughs> พระพุทธเจ้าก็ใช้ ยอมเสียส่วนน้อยเพื่อรักษาส่วนใหญ่ไว้ อ้าวน่าต่อไป คุณวิทยาวิธีปลูกข้าวโพดกับถั่วเหลืองถั่วเขียวปลูกเหมือนกันไหมคะอยากปลูกค่ะ ขอบคุณค่ะ ติดตาม รายการ อะไรนะ นะกสิกรรมไร้สารพิษเลี้ยงชีวิตให้อยู่รอดอย่างผาสุกนะเอาฝากไว้นะฝากไว้นะวิธีปลูกข้าวโพดปลูกถั่วเหลืองถั่วเขียวปลูกเหมือนกันไหมคะอยากปลูกค่ะขอบคุณค่ะว่างั้นนะเอาฝากนะพี่น้องจิตอาสาเราช่วยกัน นะค้นคว้าช่วยกันฝึกฝนแล้วก็ตอบพี่น้องเรานะติดตามนะติดตามรายการเรา อาคุณศิลปภาหนูธัญญา รักษาอารมณ์ สองขั้วมา ยี่สิบกว่าปีตอนนี้ไม่ต้องทานยาแล้วค่ะ ก็รักษาตามวิธีของอาจารย์คือทำสมดุลร้อนเย็นขจัดกิเลสสลายอัตตา ไม่หวั่นไหวไม่วิตกกังวล สร้างกุศลกรรมทุกวันค่ะ ตอนนี้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างคาดไม่ถึง แม้ความรู้ความสามารถก็เก่งกว่าเดิมจิตนิ่งมีสติ ยังมีผู้คนเข้ามาพึ่งพาด้านต่างๆอีกขอบคุณอาจารย์ค่ะสาธุค่ะอ่าดีมากยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมถูกต้องแล้วนี่แหละนะธรรมะรักษาโรคใจ โรคกายอย่างนี้แหละนะอ้าวดีดีมากถูกต้องแล้วนะ อ่าดีนะ พูดถึงพูดถึงแวะเรื่องปลูกข้าวโพดนิดนึงนะคนถามถั่วเหลืองถั่วเขียวเนี่ยปลูกคล้ายๆกันนะปรุงดินประมาณนึงก็ได้กินแล้วแต่ข้าวโพดต้องปรุงดินมากหน่อยนะบอกแวะแวะไปหน่อยนะข้าวโพดต้องปรุงดินเยอะหน่อยหมายความว่าต้องใส่อินทรีย์วัตถุเยอะหน่อยจึงจะจึงจะได้งามส่วนถั่วเหลืองถั่วเขียวเนี่ยไม่เยอะขนาดข้าวโพดก็ได้นะใส่ประมาณหนึ่งหรือถ้าดินดีก็ปลูกได้เลย นะอย่างนี้เป็นต้นนะหรือใส่อินทรีย์วัตถุนิดนึงก็ใช้ได้แล้ว นะเอาแวะตอบไปหน่อยนึงนะท่านที่ถามมาก็จะได้ จะได้ เอาไปดำเนินการได้เลยนะถั่วเขียวถั่วเหลืองนี่ ดินประมาณหนึ่งกระปุกได้ดินดีประมาณหนึ่งกระปุกได้เพอเพอปลูกบำรุงดินไปเลยก็ยังได้แต่ข้าวโพดถ้าดินไม่ดีนี่ปลูกไม่ได้ต้องใส่อินทรีย์วัตถุเยอะหน่อยจึงจะปลูกได้ ใส่อินทรีย์วัตถุอย่างน้อยคืบสองคืบ คืบสองคืบสามคืบนั่นแหละ นะหนึ่งถึงสามคืบนั่นแหละนะใส่เยอะหน่อยถึงจะได้ผลดี แฟนคลับ ยู เอส เอ จากอเมริกาอาจารย์เจาะลึกบรรยายธรรมะวันนี้เข้มข้น ทำให้มองเห็นกิเลสเรียงหน้าเรียงแถวออกมาเป็นลำดับลำดับนะ คนเราปัจจุบันหลงอุปาทานมากมันก็แค่สุขชั่วคราวอ้าวดีนะ พี่น้องฟังธรรมะเข้าใจก็ดีนะดีมาก อ้าวเอาละนะรายการธรรมะพาพ้นทุกข์วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่โอกาสต่อไป เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ทุกท่าน